ข่าวลือและตำนานส่วนใหญ่ในจักรวาลนั้นคลุมเครือและเข้าใจยาก บางส่วนถูกเผยแพร่ด้วยเจตนาร้าย บางส่วนไม่มีมูลความจริง แต่ก็ยังมีอีกจำนวนมากที่เป็นเรื่องจริงทว่าส่วนใหญ่ทั้งลึกลับและอันตรายอย่างยิ่งจนถึงจุดที่แม้แต่ผู้สูงสุดก็ไม่อาจเข้าใจสถานการณ์ได้ทั้งหมดข้อมูลเรื่องเล่าลี้ลับและตำนานที่ถูกส่งมาถึงมือของเย่เทียน นั้นย่อมได้รับการคัดกรองมาแล้ว โดยมีความน่าเชื่อถือถึง9ใน10ส่วนขณะที่ เย่เทียนตรวจดูข้อมูลทีละรายการ จู่ๆเขาก็ถูกดึงดูดด้วยข้อมูลลับชิ้นหนึ่งในทะเลโกลาหล มีพื้นที่หมอกลึกลับปรากฏขึ้นทุกๆหมื่นปี มีเพียงผู้ฝึกตนในขอบเขตปราชญ์เทพขึ้นไปเท่านั้นที่สามารถเข้าไปด้านในได้ และแม้แต่ผู้สูงสุดก็ต้องเผชิญกับความเสี่ยงเมื่อเข้าไปในม่านหมอก ด้านในนั้นมีสัตว์อสูรแปลกประหลาดอยู่มากมาย ซึ่งอันตรายอย่างมากตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์จนถึงปัจจุบันยัง ไม่มีใครทราบที่มาของพื้นที่หมอกแห่งนี้เย่เทียนสนใจทะเลโกลาหลทันทีภายในจักรวาลมีตัวตนที่ทรงพลังอยู่ มากมาย อย่างไรก็ตามกลับไม่มีใครเลยที่สามารถไขความลับของทะเลโกลาหลนี้ได้ซึ่งมีย่อมไม่ใช่สถานที่ธรรมดา ย่างแน่นอนว่าพื้นที่ที่ปกคลุมไปด้วยหมอกในทะเลโกลาหลนั้นอันตรายอย่างยิ่ง แม้แต่ผู้สูงสุดก็ยังต้องเผชิญกับความเสี่ยงที่จะจบชีวิตลงแม้แต่ผู้สูงสุดทั่วไปบางคนก็ไม่กล้าเสี่ยง เข้าไปในทะเลหมอกเย่เทียนส่งข้อความถึงผู้สูงสุดคุณหูถามเกี่ยวกับสถานการณ์ในทะเลโกลาหล โดยเฉพาะบริเวณที่มีหมอกลึกลับปกคลุมจากนั้นผู้สูงสุดคุณหูก็ส่งข้อมูลที่เขารู้กลับมาให้แก่เย่เทียน นั้นหลังจากอ่านข้อมูลที่ผู้สูงสุดคุณหูให้มาเย่เทียนก็ขมวดคิ้ว and NBSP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  ก่อนหน้านี้ข้อมูลที่เย่เทียนรวบรวมมานั้นไม่ได้ละเอียดมีความมากนัก แต่ผู้สูงสุดคุณหวูซึ่งเป็นผู้สูงสุดเก่าแก่ที่เคยเดินทางผ่านภูมิภาคดวงดาวนับไม่ถ้วนในจักรวาล ย่อมต้องเคยไปที่ทะเลโกลาหลมาก่อนและบางทีเขาอาจจะเคยเข้าไปในพื้นที่หมอกด้วยซ้ำดังนั้นเขาจึงมีความ เข้าใจในพื้นที่หมอกมากกว่าคนอื่นๆสัตว์อสูรในพื้นที่หมอกลึกลับเกือบจะเป็นอมตะและจัดการได้ยากยิ่ง การฆ่ามันยากยิ่งกว่าการฆ่าสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างเสียอีก ยิ่งไปกว่านั้น สัตว์อสูรหมอกดังกล่าวยังมีความรวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ หลายคนที่เข้าไปในพื้นที่ม่านหมอกถูกมันฆ่าก่อนที่จะทันได้ตอบสนองด้วยซ้ำ ยิ่งเข้าไปในบริเวณที่มีหมอกหนามากเท่าไหร่ก็ยิ่งอันตรายขึ้นมากเท่านั้น แม้ว่าพื้นที่หมอกนี้ดูเหมือนจะครอบคลุมเพียงพื้นที่เล็กๆของทะเลโกลาหล แต่จริงๆแล้วภายในพื้นที่ที่ถูกหมอกปกคลุมราวกับเป็นมิติไม่มีใครรู้ว่าพื้นที่หมอกกว้างใหญ่เพียงใด หลอดศักดิ์สิทธิ์ลำดับที่หนึ่งเองก็เคยเข้าไปสำรวจภายในบริเวณพื้นที่หมอกเช่นกัน แต่เขาก็ได้รับบาดเจ็บกลับมาจากนั้นเขาก็ไม่กลับเข้าไปในพื้นที่หมอกอีกเลยนี่คือข้อมูลเฉพาะที่เย่ที เหยียนได้รับมาแม้แต่หลอดศักดิ์สิทธิ์ลำดับที่หนึ่งก็ยังได้รับบาดเจ็บในพื้นที่ที่ถูกหมอกปกคลุม ซึ่งแสดงให้เห็นว่าสถานที่ลึกลับแห่งนั้นอันตรายมากเพียงใดอย่างไรก็ตามเย่เทียนคาดเดาถูกเรื่องหนึ่ง พื้นที่หมอกในทะเลโกลาหลนั้นเต็มไปด้วยทรัพยากร มีแม้กระทั่งสมุนไพรวิญญาณที่สามารถเปลี่ยนพรสวรรค์ของคนคนหนึ่งไปสู่ระดับปราชญ์เทพได้การยกระดับพรสวรรค์ ในการบ่มเพาะจากระดับโกลาหลไปสู่ระดับผสมนั้นเป็นเรื่องที่ยากมาก แม้แต่เย่เทียนก็ไม่มีทางทำได้ในตอนนี้ อย่างไรก็ตามในพื้นที่หมอกมีสมุนไพรวิญญาณและสมบัติอยู่มากมาย ผู้ฝึกตนบางคนติดอยู่ในขอบเขตปราชญ์เทพมาเป็นเวลานานดังนั้นพวกเขาจึงยอมที่จะเสี่ยงเข้าสู่บริเวณหมอก แกในทะเลโกลาหลเพื่อเสาะหาโอกาสและทรัพยากรทว่าผู้ฝึกตนที่ทรงพลังเหล่านั้นส่วนใหญ่ก็ไม่อาจหาสมบัติที่ต่อ ห้องการพบแต่กลับต้องนำชีวิตไปทิ้งในพื้นที่หมอกแทนพื้นที่หมอกดังกล่าวจะปรากฏขึ้นในทุกๆ 10,000 ปี และแต่ละครั้งจะคงอยู่เพียง10 ปีเท่านั้นหากไม่ออกจากพื้นที่หมอกภายใน10 ปีพื้นที่หมอกก็จะหายไปสิ มีชีวิตทั้งหมดที่อยู่ภายในพื้นที่หมอกก็จะหายไปด้วยเช่นกันกล่าวกันว่าเหล่าคนที่หายไปพร้อมกับพื้นที่หมอกนั้นไม่เคยมีใครกลับมาได้อีกเลยมีผู้สูงสุดบางคนไม่เชื่อเรื่องนี้ จึงตัดสินใจพิสูจน์ด้วยตัวเองเข้าไปในพื้นที่หมอกรอให้มันหายไป เป็นผลให้หลังจากพื้นที่หมอกหายไปเป็นเวลา 10,000 ปีจนกระทั่งหมอกกลับมาปรากฏขึ้นอีกครั้งไม่มีใครเห็น เรื่องผู้สูงสุดคนนั้นอีกเลยนับแต่นั้นเป็นต้นมาก็ไม่มีใครกล้าอยู่ในบริเวณหมอกปกคลุมเกิน10 ปีอีก10 ปีนั้น เป็นระยะเวลาที่แสนสั้นและภายในพื้นที่หมอกก็อันตรายเป็นอย่างยิ่ง ใครก็ตามที่โชคร้ายติดอยู่ในพื้นที่หมอกโอกาสรอดชีวิตจึงเป็นไปได้น้อยมาก แม้แต่หลอดศักดิ์สิทธิ์ลำดับที่หนึ่งแห่งเผ่าโปรตอสก็ยังไม่กล้าก้าวเข้าไปในบริเวณที่มีหมอกประหลาดแน่นอน อีกทะเลโกลาหลนี้ควรค่าแก่การสำรวจจริงๆและพื้นที่หมอกครั้งต่อไปก็กำลังจะปรากฏขึ้นในอีกไม่ช้าเย่เทียน นบพึมพำกับตัวเองทะเลโกลาหลนี่คือพื้นที่ทะเลกว้างใหญ่ที่ตั้งอยู่บนห้วงอวกาศ ขนาดของมันเกือบเทียบได้กับภูมิภาคดวงดาวซึ่งแสดงให้เห็นว่ามันกว้างใหญ่เพียงใด มันยังได้รับการขนานนามว่าเป็นทะเลที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในจักรวาลอีกด้วยนอกทะเลโกลาหล ร่างหนึ่งปรากฏตัวขึ้นซึ่งเขาก็คือเย่เทียนคราวนี้ เย่เทียนมาที่นี้ด้วยร่างจริงของเขานอกจากนี้นี่ยังเป็นการเยือนทะเลโกลาหลครั้งแรกของเย่เทียน ทันทีที่เขามาถึงเขาก็ต้องรู้สึกประหลาดใจกับความกว้างใหญ่ของมันธรรมชาติช่างเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ สามารถให้กำเนิดทะเลขนาดมหึมากลางห้วงอวกาศเช่นนี้ขึ้นมาได้ช่างน่าทึ่งจริงๆบางทีในความโกลาหลอาจจะมีสถานที่ที่น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่านี้อยู่ก็ได้เย่เทียนพึมพำพูดเย่เทียนเข้าสู่ทอ ทะเลโกลาหลท่านทีพลังปราณธรรมชาติในทะเลโกลาหลนั้นหนาแน่นและบริสุทธิ์มาก ทำให้มันกลายเป็นดินแดนขุมสมบัติสำหรับการบ่มเพาะไม่มีเผ่าพันธุ์ใดยึดครองสถานที่แห่งนี้ แต่เมืองโบราณหลายแห่งก็ถูกสร้างขึ้นที่นี่เมืองโบราณเหล่านี้กระจัดกระจายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆของทะเลโกลาหลแต่ละเมืองก็ถือได้ว่ามีอำนาจในตัวเองในทะเลโกลาหล เมืองโบราณเหล่านี้ล้วนถูกสร้างขึ้นโดยสิ่งมีชีวิตสูงสุด มีเพียงผู้สูงสุดเท่านั้นที่มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะสร้างเมืองขึ้นและคอยควบคุมไม่ให้เกิดความวุ่นวาย มิฉะนั้นด้วยสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนภายในทะเลโกลาหลหากราชาสวรรค์กล้าสร้างเมืองขึ้น เมืองของพวกเขาจะต้องพังพินาศในเวลาไม่ถึง1วันเย่เทียนคิดอย่างเงียบๆอันที่จริง ทรัพยากรในทะเลโกลาหลมีไม่มากนักแต่เมื่อพื้นที่หมอกปรากฏขึ้นสถานการณ์จะแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง เมืองโบราณหลายแห่งที่ถูกสร้างขึ้นที่นี่ก็เพื่อค้าขายกับผู้ที่เข้าออกพื้นที่หมอกเมื่อเวลาผ่านไป ผู้คนจำนวนมากก็ทยอยมาตั้งถิ่นฐานในทะเลโกลาหลเมืองโบราณต่างๆก็ค่อยๆถูกสร้างขึ้นเรื่อยๆเมืองโบราณแต่ละแห่งในทะเลโกลาหลมีผู้สูงสุดอยู่อย่างน้อยหนึ่งคนและด้วยเมืองโบราณมากมายรวมกัน จำนวนของสิ่งมีชีวิตสูงสุดจึงมีไม่ใช่น้อยนอกจากนี้ เมืองโบราณเหล่านี้ยังได้ก่อตั้งพันธมิตรเมืองโบราณขึ้น ซึ่งเป็นการรวมพลังกันเพื่อต่อต้านกองกำลังจากโลกภายนอก แม้แต่เผ่าโปรตอสและเผ่าปีศาจก็ยังไม่กล้าโจมตีทะเลโกลาหลมิฉะนั้น สถานการณ์คงจะไม่จบลงด้วยดีอย่างแน่นอนสำหรับเหล่าผู้สูงสุดในทะเลโกลาหล เย่เทียนก็พอจะมีความเข้าใจอยู่บ้างเช่นกัน พวกเขาส่วนใหญ่เคยมีปัญหากับเผ่าพันธุ์ใหญ่ในจักรวาลหรือบางคนก็เป็นผู้ฝึกตนพเนจร แน่นอนว่ามีผู้ฝึกตนชั่วร้ายอยู่ด้วยเช่นกัน and NBSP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  อย่างไรก็ตามด้วยความร่วมมือกันระหว่างเมืองโบราณแห่งทะเลโกลาหลพวกเขาจึงยังอยู่รอดจนถึงทุกวันนี้ เราคงจะต้องไปสำรวจภายในเมืองโบราณแห่งนั้นก่อนเพื่อตรวจสอบสถานการณ์คร่าวๆเย่เทียนบินไปเรื่อยๆและในไม่ช้าเขาก็มองเห็นเมืองโบราณขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่บนทะเลโกลาหล แม้ว่ามันจะดูไม่ยิ่งใหญ่เท่านครศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ แต่ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ามหานครเทียนหลานเลยเมืองเขี้ยวสวรรค์อักขระโบราณทั้งสี่ตัวด้านบนแผ่นศิลาขนาดใหญ่ เป็นชื่อของเมืองโบราณแห่งนี้เมืองเขี้ยวสวรรค์มีประตูเมืองตั้งอยู่ทั้ง8ทิศ และเย่เทียนก็เลือกเข้าสู่เมืองทางประตูทิศตะวันออกเฉียงใต้แต่ในขณะที่เย่เทียนกำลังจะเข้าไปในเมือง ทหารยามหน้าประตูก็มาหยุดเขาไว้ท่านปราชญ์เทพที่เคารพการเข้าสู่เมืองแห่งเขี้ยวสวรรค์ จำเป็นต้องมีเหรียญตราประจำเมืองพวกเราตรวจสอบได้ว่าท่านไม่มีเปลี่ยนตรานี้อยู่ ดังนั้นท่านจะต้องไปรับเหรียญตราก่อนถึงจะสามารถเข้าสู่เมืองเขี้ยวสวรรค์ได้ ทหารคนหนึ่งกล่าวขึ้นเย่เทียนมองไปยังทหารคนดังกล่าว และสังเกตเห็นว่าระดับการฝึกฝนของทหารผู้นี้ไม่ได้ต่ำเลย เขาเป็นผู้ฝึกตนระดับกาแล็กซี่ขั้นสูงสุด ในกองกำลังขนาดเล็กฐานการฝึกฝนดังกล่าวเพียงพอที่จะรับหน้าที่เป็นผู้อาวุโสได้ อย่างไรก็ตาม ในเมืองเขี้ยวสวรรค์แห่งนี้เขาเป็นได้เพียงทหารรักษาการเมืองเท่านั้น ซึ่งนี่บ่งบอกว่าเมืองเขี้ยวสวรรค์ไม่ได้อ่อนแอเลย ตกลง เย่เทียนบยักหน้าเมื่อเข้าไปในหมู่บ้านก็ต้องปฏิบัติตามประเพณี เย่เทียนไม่ได้หยิ่งยโสจนเพิกเฉยต่อทุกสิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาเพิ่งมาถึงที่นี่เป็นครั้งแรก เป็นธรรมดาที่เขาจะต้องรักษาโปรไฟล์ให้อยู่ในระดับต่ำเอาไว้เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาในไม่ช้า เย่เทียนก็ได้รับเหรียญตราหลังจากจ่ายด้วยคริสตัลศักดิ์สิทธิ์ที่สำนักงานหน้าประตูเมือง จากนั้นเขาก็เข้าสู่เมืองเขี้ยวสวรรค์ไปอย่างราบรื่น ภายในเมืองเขี้ยวสวรรค์ค่อนข้างคึกคัก เต็มไปด้วยยอดฝีมือมากมาย นอกจากนี้ตอนนี้ใกล้ถึงเวลาที่มองลึกลับจะปรากฏขึ้นอีกครั้ง ส่งผลให้จำนวนคนในเมืองเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องหลายวันต่อมา เย่เทียนสอบถามข้อมูลสถานการณ์ภายในพื้นที่หมอก และข้อมูลที่เขาได้รับมานั้นก็คล้ายคลึงกับสิ่งที่เขารู้ก่อนหน้านี้ไม่มากก็น้อย แต่เขาก็ได้เรียนรู้เรื่องใหม่ๆด้วย เช่น มีคนบางกลุ่มที่เชี่ยวชาญในการเข้าสู่พื้นที่หมอก ซึ่งได้ก่อตั้งกลุ่มทหารรับจ้างแห่งหมอกขึ้นมากลุ่มทหารรับจ้างหมอกเหล่านี้แข็งแกร่งและมีประสบการณ์ พวกเขาต่างเคยเข้าสู่พื้นที่หมอกมากกว่าหนึ่งครั้ง กลุ่มทหารรับจ้างหมอกที่เก่าแก่บางกลุ่มยังเคยเข้าสู่ พื้นที่หมอกมากกว่า100 ครั้ง ผู้มาใหม่หลายคนมักต้องการเข้าร่วมกับหนึ่งในทหารรับจ้างหมอก เนื่องจากการเดินทางกับทหารรับจ้างเหล่านี้ปลอดภัยกว่าการเดินทางด้วยตนเองมาก เพราะไม่เช่นนั้น หากพวกเขาไม่คุ้นเคยกับพื้นที่ที่มีหมอก อันตรายก็จะเพิ่มขึ้นหลายเท่า ฉันควรหากลุ่มทหารรับจ้างหมอกดีหรือไม่ เย่เทียนกำลังพิจารณาเรื่องนี้แม้ว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขาจะไม่อ่อนแอ แต่ตอนนี้เขายังเทียบได้กับผู้สูงสุด4ดาราที่อ่อนแอเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ความเร็วของเขานั้นเร็วกว่าผู้สูงสุด1ดาราบางคนเสียอีก นอกจากนี้เขายังครอบครองสมบัติที่ได้รับมาจากดินแดนลับขององค์กรเทพเร้นลับ ซึ่งช่วยเพิ่มความสามารถในการเอาชีวิตรอดของเขาได้อย่างมากอย่างไรก็ตาม แม้ว่าเขาจะแข็งแกร่งมาก แต่ก็ยังไม่ทรงพลังเท่าหลอดศักดิ์สิทธิ์ลำดับที่1แม้แต่หลอดศักดิ์สิทธิ์ลำดับที่1ก็ยังได้รับบาดเจ็บในบริเวณหมอกลึกลับ หากเย่เทียนเข้าสู่พื้นที่หมอกสุ่มสี่สุ่มห้า มันจะอันตรายมากไม่ว่าฉันจะมีข้อมูลเกี่ยวกับพื้นที่หมอกมากเพียงใด แต่ก็ยังไม่สามารถเทียบได้กับผู้ที่มีประสบการณ์โดยตรงฉันควรเข้าร่วมกับกลุ่มทหารรับจ้างหมอกบางกลุ่ม เดินทางไปกับพวกเขาชั่วคราวเพื่อเรียนรู้สถานการณ์เพิ่มเติมด้วยวิธีนี้มันจะปลอดภัยกว่ามาก เย่เทียนคิดถึงตอนนี้เย่เทียนได้เปลี่ยนรูปลักษณ์และกลิ่นอายของเขาไปแล้วเพื่อไม่ให้ใครสามารถจดจำเขา เอาได้ในฐานะปราชญ์เทพหมื่นวิถีพูดซึ่งครั้งหนึ่งเคยสร้างชื่อเสียงสั่นสะเทือนทั่วทั้งจักรวาลมิฉะนั้น ตัวตนนี้อาจจะนำมาซึ่งปัญหาให้แก่เขามากมาย and NBSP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  ณ สมาคมทหารรับจ้างหมอกนี่เป็นกองกำลังทหารรับจ้างที่ก่อตั้งขึ้นโดยกลุ่มทหารรับจ้างสายหมอก ซึ่งเมืองโบราณแต่ละเมืองจะมีอยู่หนึ่งแห่ง เย่เทียนเดินทางมายังสมาคมทหารรับจ้างสายหมอกของเมืองเคี้ยวสวรรค์ โดยตั้งใจที่จะเข้าร่วมกลุ่มทหารรับจ้างสายหมอกเป็นการชั่วคราวในเวลานี้ กลุ่มทหารรับจ้างสายหมอกจำนวนมากกำลังรับสมัครสมาชิกชั่วคราว และสมาคมทหารรับจ้างสายที่มีชื่อเสียงบางกลุ่มก็ตั้งเงื่อนไขเอาไว้สูงมาก ในการเข้าร่วมกับพวกเขาต้องได้รับการทดสอบผู้ที่ไม่มีความแข็งแกร่งมากพอไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าร่วมในทางกลับกันกลุ่มทหารรับจ้างสายหมอกบางกลุ่มก็ตั้งข้อกำหนดไว้ต่ำมาก แต่กลุ่มทหารรับจ้างเหล่านี้มีความปลอดภัยค่อนข้างต่ำมีเพียงไม่กี่คนที่เต็มใจจะเข้าร่วมกับพวกเขาหลังจากมองสำรวจรอบๆแล้วเย่เทียนก็ตัดสินใจอย่างรวดเร็ว